มาเลยเยี่ยม
พุ่งสู่อวกาศ
ไปเลย
ไฟจะไหม้เรืออยู่แล้ว
เฮ้ย เครื่องพังแล้วเปล่าเนี่ย
เออเครื่องไหม้แล้วพี่
เอาเลยครับตอนนี้นะเราก็ได้เดินทางไปสู่เกาะใหม่ครับเกาะนี้มีชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
เกาะทะเลทราย
เกาะอาราบิก้าทะเลทราย
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับวันนี้นะครับก็มาพบกันในเกม Roblox นั่นเองฮะใน นี่ครับ Blox Fruits อีกแล้วนะครับนี่เป็นเวอร์ชันที่สองแล้วที่เรามาเจอกันนะครับวันนี้ฮะเป็นการรวมพลนะครับน้องๆนะครับสุดแกร่งของเรานะ เออมาแล้วนะครับทีมงานสุดยอดของพี่จิ๊บนะครับตอนนี้มากันรวมกันที่เกาะลิงคิงคองแห่งนี้นี่เออว้าวใครบ้างเนี่ยเอ้ามาเรียง ตัวกันเลยครับนี่ใครครับเนี่ยอ๋อหายไปไหนหมดวะเนี่ย แล้ว เงียบ
ผมชื่อสฟิงครับ
หายกริบ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียงมาเรียงมาเรียงแถวหน่อยครับผมท่านใดบ้างครับอยู่
กำลังจอยไปพี่กำลังจอยไป
ทีมงานผมนี่คือท่านคนแรกที่ยืนอยู่กับผมนี่คือใครครับเนี่ยคุณไลออนนุบเหรอ ใช่ไหม
ผมชื่อสฟิงนะครับ
อ๋อคุณสฟิงค์นะในเวลเท่าไหร่แล้วครับขอสัมภาษณ์นิดนึงฮะ
ผมเลเวลเก้าร้อย
โอ้โหคนนี้เลเวลเก้าร้อยสี่สิบแปดนะผมเลเวลหนึ่งแสนห้าพันนะ
โอ้โห
เอาแล้วหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยเฮ้ย
มาแล้วพี่
เอาแล้วฮะโอ้โหแต่ละคนนะครับสเต็ปเทพเหลือเกินนะครับโชว์พลังกันใหญ่ โอ้โหฟันทีก่อสะเทือนโอ้โหนี่ฮะท่านที่สองครับผม
มาแล้วพี่ ชื่อต้นน้ำครับ
คุณต้นน้ำเวลเท่าไหร่ครับ
เอวตันแล้วครับสองพันสี่ร้อยห้าสิบ
เวล เวลตันเรียกว่าดูหน้าดูตาครับน้องๆครับเขาไม่ใช่คนนะครับเขาเป็นนกนะครับ นกเพนกวินนะโอ้โหใครเอาไฟมาใส่วะเนี่ยเอาละ
แอร์ไลน์ไหน
หมดแล้วใช่ไหม เราหมดกันแค่นี้ใช่ไหม
เออเออ
ครับ
หมดอีกแล้ว
พี่แอร์ไลน์ไหน
หมดใช่ไหมครับมีใครอีกไหมครับเฮ้ยแล้วนี่โอ้โห เอาเอาใส่ใหญ่ครับใครครับเนี่ย
โอ้แรง อะไรใครมา
ใครวะเนี่ย
เอาเอ็มพี่เอาเอ็มตายแล้วตายแล้ว
ฆ่า ฆ่ากันใหญ่นะครับโอ้โหเลยโอ้โห
แหลกเลยไหมครับ
แหลกไหมครับทีนี้ อืมเอาแล้วว่ะโอ้ยิงกันใหญ่ว่ะ ยิงกันใหญ่ว่ะ โอ้โห
ครับแอร์ไลน์หน่อยครับเดี๋ยวตีกันตายกัน
เออเออนะครับ
แอร์ไลน์หน่อย
อ้าว สวัสดีครับครบหรือยังครับ
พี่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 เห็นรูปเหมือนเหมือนรูปคนสามคนยืนกันไหม
ไหนครับ คนสาม
ข้างๆรูปโจรสลัดนะครับ
ลองข้างรูปโจรสลัด
แล้วก็ลงอ่ะ
ตรงไหนวะ
แถวแถวรูปครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รูปบ้านอ่ะรูปบ้าน
สวัสดีครับ
กดแล้วก็รับ
กดยอมรับใช่ไหม
ครับครับ
โอเคครับโอ้นี่คือพันธมิตรใช่ไหมครับช่วยอธิบายผมหน่อยครับผมเพิ่งเล่นครับเกมนี้ครับ
โอเค เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนนี่ก่อนขอไปเปลี่ยนอันฟังก่อนเอกเปลี่ยนตัวสลัดก่อน
เอ้า
แบบ
ครับ
ใครวะเนี่ยคนคุณคุณผมวีโวนี่คือใครอ่ะ
ไหน
อ๋อที่ชอบที่ชอยดูคลิปพี่บ่อยๆโอ้คนนี้เองเหรอครับเนี่ย
โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนทีมละ มาเลย ใครเข้าแคนบ้าง
เอานะครับ
ผมเออผมผมมีใครอยู่แล้ว
พี่จิ๊บใช้ผลผลอะไรอยู่ครับ
โอเค
ผมไม่มีผมไม่มีอะไรเลยครับชีวิตผมเพิ่งผมเพิ่งมาเล่น
เอาเราเข้าแคนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหม่เลยครับ ชีวิตผม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เอาเราเข้า
เป็นแค่เด็กน้อยอยู่ครับผมกำลังผมกำลัง
เต็ม
เอาเราเข้าแคนหน่อย
เริ่มเล่นนะ
เฮ้ยบอลอย่างเงี้ยนะ
แคนเต็ม
มีใครดวงดีบ้างไหม
เอาก็
อ่า
ไม่มี
ไม่มีเฟนเมนแล้ว
ซัดกันนี่ฮะ
ไอ้อันอะไรวะ
ผมมีดวงอยู่นะ
อันแคนยังอันนี้ไหม
ลองลองลอง
แค่อันแคนเต็มยัง
เฮ้ยเรียกผมไป
ทำอะไรดีครับ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
วันนี้ที่เรามารวมกันหลายๆคนนี่เราจะมาทำอะไรกันดีครับ
ตอนนี้กำลังมาอยู่
เออพี่จิ๊บเห็นผลนี้ไหมฮะ
ฟาร์ม
อะ
ผลไฟอะ ผลไฟอะครับ
ผมไม่มีอะไรเลยครับชีวิตผมเป็นแค่จะจกคนหนึ่งนะ
ไฟโดโดตัวนี้ฮะ
พี่มีผมดาร์ก
เฮ้ยพี่พี่คนไฟดีนะคนไฟดีนะพี่เอาไหม
นี่ผมผมเพิ่งผมเพิ่งเล่นนะผมเพิ่งเล่น
พี่พี่จิ๊บพี่
ลองกินผลนี้ดูฮะ
ครับ
พี่มีอันนี้อยู่
แล้วแล้วทีนี้ผมทำไงครับ
กด กดที่ครับ
อ๋อ
กินยังฮะ
กินไงวะ
ใครวะ
กิน
กดคลิกแล้วก็
อ๋อผมกินไปแล้วครับตอนนี้ผมกินแล้วโอ้ แตกแล้วโอ้
กดไป
มาตีผมอ่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวพักอะไรผมพักอะไร
อะไรยังไงวะ
โชว์ skill หน่อยฮะ
อะไรก่อนอะไรก่อนผมผมผมคนหิมะผมคนหิมะ
โชว์ skill หน่อยฮะ
เฮ้ยไง เฮ้ย
อะไรแล้วอะไรแล้วครับ
โอ้โห
โหดมากเลย โอ้โห
โหดจริงๆเลยวะเฮ้ย เหมือนจะโหด
พี่เขาไปฟาร์มต่อได้แล้ว
เหมือนจะโหด
เป็นแหลกแหลก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แหลกโว้ยแหลกโว้ย
อุ้ย ถ้าแต่ละคนนะโชว์
แหลก
skill ใหญ่เลยครับอือหือ
ได้พี่
อื้อหือเอาดิวะเอาดิวะเอาดิวะ
แล้วมันไปโดนใครวะเนี่ย
โอ้ยตายตายตาย อื้อหือ อื้อหือโอ้โหเอาใหญ่ครับ
รอรอ
น้องๆผู้เก่งกาจนะครับ แต่ละคนนะครับโชว์สเต็ปกันใหญ่นะครับตอนนี้ฮะ
เริ่มฟาร์มเลยมันดีไหมฮะ
ค้างเลย
เลิกแปลงร่างดีกว่าเปิดอาคีก่อน
โอ้โหค้างเลย
พี่เลเวลเท่าไหร่
ไฟเป็นโลเกียเลยนะพี่เปิดไฟเป็นโลเกียเลยนะพี่
เออ
มันจะตีไม่เข้าพี่ลองดูลองให้มันตีดู บางมันจะมันอาจจะตีพี่ไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอโอ้โห
พี่ต้องเวล พี่ต้องเวลสูงกว่าถึงจะถึงถึงมันจะตีไม่เข้าต้องเวลสูงกว่า
นี่นี่ไงนี่ไงเร็วกว่าแม่สูงกว่าแล้วหนึ่ง
พี่เลเวลเท่าไหร่
อ๋อ ผมเลเวลสิบห้าเองครับ
สิบห้า สิบห้า
โอเคแสงเกิดแล้ว
อ๋อ
แสงเกิดแล้ว
เพิ่งเล่นนะผมเพิ่งเล่นนะ
เอาเลยลุม
เออพี่รับ quest อันที่สามยังฮะ
อันที่สามกอริลล่าคิงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่พี่
ใช่เลย
โอเครับแล้วครับ
พี่
มา
โอเคพี่ตามมาตามพี่ตามมาพี่ตามมาพี่ตามมา
ตามคนไหนอะ <laughs> มันมันเยอะไปหมดเลยคนไหน
อ่า
มาตรงนี้
เพนกวินเพนกวิน
คน
เบคอน
เพนกวินเพนกวิน
เพนกวินอ่ะโอเคเพนกวิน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 กำเพนกวินนำ
เพนกวินเพนกวิน โอเคพี่
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เอาเลยครับเพนกวิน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 
มาแล้วตอนนี้มาแล้วโทรศัพท์กันตนเองแล้วลื่นแล้ว
พี่มายังโอเคอันนี้พี่ต้องระวังหน่อยนะขึ้นมาข้างบน
มาแล้วครับ
พี่
ตรงเนี้ยตามอะไร
ก็เด แดนฮะ
โอเคโอเคพี่โอเคพี่มันยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วก็ยิงมันเลยพี่ยิงเออ skill ยิง skill ใส่มันอะ
มี skill เดียว
เดี๋ยวผมรอให้
พี่พี่ตอนนี้ผมกำลังมาหาพี่อยู่ตอนนี้
ยิงใส่เลยเหรอ
ยิงเลยพี่ยิงเลย ยิงยิงให้โดนยิงให้โดน
พี่ครับ
โอ้ย skill มันช้ามากเลยอะ
พี่ครับอันนี้ความรู้นะพี่ ถ้าพี่กินปีศาจแล้วไปพี่ไม่สามารถลงน้ำได้
ตามมา
เอ้า
เพราะว่าน้ำทะเล
ก็อันนี้ฆ่าพี่อันนี้เขาฆ่าพี่อ่ะ
ใครฆ่าวะเนี่ย
เพราะน้ำทะเลมันเหมือนเกลียดพวกคนปีศาจ
พี่ได้ quest ยังฮะ
เอ้ยไอพิษฆ่าพิษฆ่า
แล้วไอ้พิษฆ่ามันเวลเท่าไหร่วะประมาณสี่เหรอ
เอ้าใครฆ่าฉัน
พันห้า
พันห้าโอเครู้แล้วค่ะ
ทำไมฉันตายล่ะ ใครวะเนี่ย อ๋อไลออนไลออนนุอ๋อแล้วคนอื่นอ่ะ
พี่อยากรับวิวไหม
คนอื่นคือใครวะเนี่ย
อยากรับวิวไหมฮะ
คนอื่นคือใคร
ไม่ผมไม่รู้ครับรู้แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะเนี่ยคนเนี้ยอีกคนนึงที่ปีกเรดโบอ่ะ
พี่จิ๊บอยากรับรัดวิวไหมฮะ
เออ
เอาไหมเดี๋ยวผมพาไป
ไปดิ
มามาตามผมมา
ไหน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 อยู่ไหนละ
แต่ว่าต้องต้อง save ด้วยฮะเดี๋ยวตาย
พี่ พี่ต้องระวังไว้อ่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตามมาตามมา
ยืนอยู่บนกำแพง
อ่ะอยู่ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
ผมมองไม่เห็นเลยมันมันคนมันเยอะจังวะเดี๋ยวนะ
มาตรงนี้ฮะมาตรงนี้ฮะ
ผมอยู่นี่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 เนี่ยพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่
โอเคโอเคไหนแล้ว
ตามเพนกวินไปก็ได้
ตามผมมาเลย
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้วโอเค
ตามตรง
นั่งเรือก่อนเลย
โอเค เอาละโจรสลัดทั้งหลายผมจะนั่งเรือไปที่อื่นกัน ไป
ไปเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปอันนั้นเดี๋ยวผมพาไปเอาเรือเร็วก่อน
ท่านผู้นำทั้งหลายไปกันแล้ว อ่า เฮ้ยโอ้โหมีคนห่อตามมาเต็ม
เอฟ ซี นะ
เอฟ ซี อ่ะ
ตามมาพี่ตามมาตามมา
มา ชึบต้อง save ก่อนไหม
เขาออกคลิปอะ
พี่ต้องพี่ต้องนั่งให้ทันนะพี่ต้องนั่งให้ทันนะนั่งให้ทันนะนั่งให้ทันนะ เร็วเร็วเร็ว
เอาละ
นั่งลง
ไป
ไป
อ๋อพี่เออเออนึกว่าพี่ตกอ๋อพี่จิ๊บพี่จิ๊บนั่งพี่จิ๊บนั่ง
โอเค
เออโอเคโอเคไปโด
ไป
เกาะข้างหน้า
ชิว
นั่นแหละนั่นแหละ
อืมอันนี้เกาะอะไรครับที่เราจะไปกัน
เกาะน้ำพุ
เกาะ Water Seven
อะ
ฮะ
เกาะ
Water Seven
Water Seven อืม ไปแล้วโอ้โห
จะดูวันพีชนะฮะ
ใช่เรากำลังไปเกาะ Water Seven หรือ อ่ะเราเราต้องทำอะไรต่อครับผมต้อง save หรือว่าอะไรไหม
พี่ ไม่ต้องไม่ต้องเพราะมัน
เตะ
save ให้มัน save ให้อยู่แล้วมัน save ให้อยู่แล้ว
เตรียม
อ๋อเหรอ
พี่มายืนบน
ใช่ นะอ่ะพี่พี่ยืนประมาณตรงนี้พี่ยืนประมาณตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
กระโดดไม่ถึง
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็คอยหลบ
ตรงเนี้ย
skill มันด้วยนะพี่เพราะมันจะปล่อย skill มา
หนึ่งสองสาม
ไม่ตาย
เกือบตายแล้ว
โอ้
ตายแล้วอีกรอบ
โห
อีกรอบอีกนัดอีกนัดอีกสองรอบ
สองรอบเลยเหรอรอบเดียวของ <laughs> เอ
เออได้แล้วได้แล้ว
อ โอ้โหโอ้ยโอ้โห level up แบบรัวๆเลยว่ะ
พี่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 ลองพี่ลองพี่ลองกดตรงผลดูพี่น่าจะได้ skill ใหม่มา
ตรงไหนนะ
กดกดผลนะกดผลไฟอ่ะน่าจะได้ skill ใหม่มา
อ๋อผลของผลภัยไฟอ๋อใช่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 
ใช่ไหม
ลองใช้ skill สิครับ
อ๋อ
โอ
ไง้
ย
โอ้ ก็ไงอ๋อโอเคโอเค
น่า skill
เข้าใจ แล้ว
skill F ต้อง
โอเค พี่เอาต่อเลยพี่เอา
เอาแล้วทีนี้แบบ
กดค้าง
ต่อเลยพี่เอาต่อเลยพี่เอาต่อเลย
เล เวลขึ้นมาเยอะเลยลอง up อะไรในทีเนี้ย
ต่อเลยพี่เอาต่อเลยพี่เอาต่อเลยเอาเอาตัวนี้ต่อเลย
ผลก็ได้ อัพ defense ก็ได้ หรืออัพ เอ ที ก็ได้
เอาผลเอาผลก่อนพี่เอาผลก่อน อ๋อ
ผลใช่ไหมผลพลังผลปีศาจใช่ไหม
ครับมันจะได้แรงๆคือพี่มันจะได้แรง
up ยาวๆเลยนะ
ๆเออพี่พี่ขึ้นมาคุยขึ้นมาพี่ขึ้นมา นั่งเลย
ไปตกน้ำ
อ๋อนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้
เดี๋ยวรอแป๊บเดียว
ยืนก็ได้ฮะยืนแต่ห้ามกระโดดห้ามขยับ
โอเคโอเค เรียบร้อยฮะนั่งแบบกลับหัวครับ
ไป
ไปเลยเยี่ยม
พุ่งสู่อวกาศ
ไปเลย
ไฟจะไหม้เรืออยู่แล้ว
เฮ้ย เครื่องพังแล้วเปล่าเนี่ย
เออเรือ
เอาเลยครับตอนนี้นะเราก็ได้เดินทางไปสู่เกาะใหม่ครับ
ไม่แล้วพี่
เกาะนี้มีชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
เกาะทะเลทราย
ก็อาลัมค่าทะเลฟ้านั่นเอง
เกาะทะเลทรายนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่เกาะทะเลทรายแล้ว
นี่แล้วพี่ถึงแล้ว
เอาละมาถึงแล้วสินะ
ไม่ใช่ไม่พี่พี่พี่มันอย่าเพิ่งตีตรงนี้นะพี่อย่าเพิ่งตีตรงนี้นะ
รับ quest ก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปเดี๋ยวผมพาพี่ไปทางลับ
อ่ะ อันนี้คือวัด
ลงไปเลยพี่ลงไปเลย ลงไปเลย
ลงไงวะเอ้ย ไปไหนนะ
เดินตเดินตามทางไปเลยพี่
เฮ้ยมาแล้ว
นี่ตามมาตามมา นี่ตรงเนี้ยแหละถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่อยากเล่นสายดาบพี่ก็มาซื้อหมวกนี้มันจะเพิ่ม stat ดาบ
อ๋อ โอเค แล้วทีนี้เราต้อง
อธิบายให้พี่เขารู้ด้วย
พูดคุย สวัสดีครับผมขอรับ
อันแรกเลยพี่เดี๋ยวผมรอบให้
quest หน่อยครับ
แรก
อันไหน This is
อันแรกอันแรกอัน
กดอันแรก
bandage
แรกอันแรก
โอเค ยืนยัน ป่ะ
ตีตัวนี้ฮะตีตัวนี้
เอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงแบบแรงมั้งก็เพราะก่อนมันก่อนมันเท่าเท่ากับพี่จิ๊บ ตีมาเลย
ไอ้นะ
อีกกี่ตัวพี่
ฮะอยู่ไหนอะ
เริ่มพัฒนาเริ่มพัฒนา
เริ่มพัฒนาแล้ว เริ่มพัฒนาแล้วในทางที่แย่ลง ไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ
ตัวตัว
นี่มาแล้วไอตัวตีดาบ
ไอ้นะ
มาแล้วมาแล้ว ไอตัวไอตัวไอตัวตีดาบ
นี่นะ
เดี๋ยวให้มันรวมกันก่อนก็ฮะ
อ๋ออ๋อลากมาให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนอยู่ไหนวะนะงง
อ่ะมันบอกว่าคุณ
อันนี้หมดแล้วโค้ดหมด
หมดยังฮะ
อ้าวคูณสองหมดแล้ว
โค้ดหมดแล้วคูณสองหมดแล้ว
เดี๋ยวผมหาโค้ดให้ใหม่เดี๋ยวผม
อ่ะ อยู่ไหนกันหมดแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับ
แบบปิดคลิปแบบปิดคลิปแล้วพี่ก็แบบ
ปิดคลิปแบบหล่อๆเท่อะ
บอกแล้วพี่บอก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 
อย่างเงี้ย
เอา
เอาละก่อนที่จะลากันไปวันนี้นะฮะ ก็ ต้อง ขอขอบคุณนะครับ น้องๆนะครับ เอ่อที่เข้ามาร่วมนะครับทำให้พี่จิ๊บเก่งขึ้นจากเลเวลสิบห้ากลายเป็นเลเวลสองอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้นะครับมารวมตัวกันแล้วนะ สุดหล่อทั้งหลายนะครับผมเอาเลยครับ มีอะไรอยากจะฝากไว้สักนิดนึงไหมครับ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จะฝากอะไร โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการมารวมทีมกันครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเก่งขึ้นกว่านี้นะ แล้วเราก็จะไปมันให้มากกว่านี้นะครับผม
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กดติดตามช่อง PJIB GAMER กับน้องๆเลยนะ
กดเว็บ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 
อ่า เดี๋ยว ก่อนอื่น บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า
ตาย
บาย
ปิดคลิป
เย่
เย้